เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยมันมากินดูมัน
มัน
มัน
นะ
ชิมดู
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
มันชิมดูแล้วจะรู้สึก สูตรสูตรสามเรา สูตรสามคนเรา มันจะรู้สึกมันจะรู้สึกเข้าปากเลยเข้าปากเลย
ยะ ป้อนให้
เข้าปาก เข้าปาก มันเชื่อผมเข้าปาก
อื้อหือมองไม่เห็นหน้า
เข้าปากโอ้ยเอาตา
ไฟมันสะท้อนกลับ
ไม่เลย
ยอไม่สายนั่งไก่นั่งไก่
เฮ้ยพี่น้องพี่น้อง เฮ้ยคุณเซน ดูด้วยดูด้วย
อือหือเบ็ดแล้วเว้ย
นี่ด้วย
ไก่ย่างห้าดาวยอมแพ้พี่น้อง
เป็นไงสุดยอด
รวมๆแล้วไปนั่งกินคืนถูก
สูตรสามคนเหรอ
เอออันนี้คือชิ้นเล็กเฉยๆไงเดี๋ยวชิ้นใหญ่นี่เราเราก็ไปนั่งกินกัน
นี่ ไม่บัง เอาจริงๆ
เอาใหญ่
อันนี้นี่
อร่อยแล้ว
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่า ไก่ย่างหาดใหญ่อีก
เออเออสัมภาษณ์ยาสัมภาษณ์
ไก่นี่นะครับมาจากปาเลสไตน์
เฮ้ยมาฝั่งนี้ดิมึงมึงไปยืนฝั่งนู้นมึงไปยืนฝั่งนู้นแล้วคุณยายใช้ตรงนี้
ตามผมตามผมตามผม อ่า ไก่นี่นะครับ
คุณยายยืนตรงนี้
สูตรเออ กำลังพูดอยู่
เออ
เอามาต่อต่อ
คือว่าแบบว่า
กล้องบัง
ไก่นี่นะครับเออลูกชาวยอดเยี่ยม
โทรศัพท์บัง ก็พอแล้วบังไม่ต้องเข้ากล้องแล้วจบ
อร่อยมาก ยิ่งกว่าไก่ย่างห้าดาว สุดยอด สไตล์อเมริกา กินเข้าไปเหมือน
อันนี้โกสูตรจากไหนวะเนี่ย
สุดตีน
สุดตีน
ตีน
ไก่ย่างนี่นะครับ ผมเป็นคนคิดสูตรเอง คิดอะไรไม่ออกก็เลยใส่พริกไทยใส่อะไรๆเข้าไปรสชาติออกมาเป็นไงครับยิ่งกว่าไก่ย่างห้าดาวครับพี่น้องที่รักของเราดาราสุดยอด ทำเอาเอาหน่อยเอาหน่อย
น้องเป็นไงบ้างเหรอ น้องรู้สึกมึง อ๋อเหรอบอล
โคตรร้อน
แค่เนี้ย
ไก่ย่างเป็นไงบ้างผมร้อนครับ
โอ้ แฮล เอาไงอร่อยไหม
ไม่ได้กินเลยครับ
ยังไม่ได้กินเลย
ตบหัวตุ้มเลย
คนทำยังไม่ได้กินเลย
ไอ้ขี้โม้ไม่กินกินละ
อ๋อเหรอ เส้น
นะ
ไง
สบายดี
คิดได้ไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เราจะอุ้ย
เอาละชิบหายแล้ว
โดนไฟเนี่ย
นั่นเลย ร้อนร้อนร้อน กินกันเองครับ
อยากกินนะแต่ดูมันเหมือนไหมนะ
ความจำเมมใช่ไหม
อ่า
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
ไม่รู้ว่าสองขีดแล้วแน่
ไปเล่นกัน ไม่
ทราบ
มึงอ่ะมึงอ่ะ
มึงเหงื่อถอยเหงื่อถอยรู้จักแค่อะไรอะไรมันอีกครั้ง
นี่หลังจากที่เราแพ้ฟุตบอลไม่ใช่แพ้ฟุตบอลตกรอบไปแล้วนะ
ชิ้นชิ้นตรงหนังนะเรียง
ก็
ชิ้นตรงหนังน่ะ
เศร้าใจ
ไม่
จับต่อ
เศร้าใจต้องมากินไก่ย่างกันทีนี้
กินได้ไหมเออเอาเอา
ไม่ลาย
ยังยัง นี่เป็นไงยังเป็นเลย
โอ้ยเซมึงไหนมันกระเด็นมา วับ
เฮ้ยเฮ้ยไปกินเลย
เฮ้ยตัวอะไรนาฏกรรมของไอ้ฮุเซนนั่นเนี่ยฮุเซนมันเหยียบ ตายเลยแค่มีคนช่วยกันสองสี่หกเจ็ดคนน่าคิดนะ ยิ้มหวานมองไม่เห็นมืด ผิวก็ดำอยู่แล้วมองอะไรไม่เห็นยิ่งแล้วไปเลย อ่ะเราขาดเรารู้สึกว่าเราขาดการสัมภาษณ์จากบังอัชรอบนะครับวันนี้บังอัชรอบ
ที่แคทวงแบงค์ที่แคทวงแบงค์เอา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 
ไปแคทวง วงวงวงแบงค์อ่ะเชิญเชิญ
เอา จริงเต็มที่เต็มที่เต็มที่
โอ้มันไม่มีอะไรนะก็สบายสบายอ่ะ
พอพอพอสบาย
อ่า
นี่เราเหนื่อยมามากแล้ว
ทำเนี่ยอะไรทำเนี่ยอะไร ทำเนี่ยอะไรทำเนี่ยอะไร
เราก็แบบว่าเออน่าจะ
เอาเอา
จะได้
อืมกินไก่ฉลองกันหน่อยอย่างเงี้ยเออ
โย โย อ่าโย อ่า เขิน ยังไม่จบเอาให้จบ
กินไก่กินไก่ดีกว่าแบบแค่เครียดเนี้ยพรุ่งนี้เราลงเต็มที่เออ
อ่า อ่า
เชียร์บ้านอย่างเงี้ยเออเรา
เธอ
ไปทำท่าทำท่าทำท่าเชียร์
ต้องใส่ นี่เต้นเต้นเต้น
ทำท่าเชียร์ทำท่าเชียร์
เต้นเต้น
ทำท่าเชียร์ให้เราดูก่อน
อ่าเต้นเต้นอ่ะ
ท่าเชียร์ท่าเชียร์ท่าเชียร์
เอาทุกคนนะทุกคนนะ
ไอ้บิ๊กบิ๊กท่าเชียร์ท่าเชียร์ท่าเชียร์
อ่าทุกคน
มานี่มานี่เรียงแถวเรียงแถว
ทำทำให้ทำให้เห็นถ่ายดู
ทุกคนนะทุกคนนะมันด้วยมันด้วย
มาด้วย
มันด้วยมันด้วย
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ดูใจดูใจมามา
เอาทุกคนไหม
ไอ้นัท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 ดิ
เออไอ้คนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวดูนะ
เออ
อันนี้เอาท่านี้เลยตกลงอ่ะ ไอ้คนตีนได้ใจเลยเฮ้ย
เออมาเดินหนี
ดูบางเล่นท่าดิ ท่าที่ผมมีโอ้โห
เอ้าอุ้ยมาริโอมาด้วยเห็นไหม
นั่นเนี่ยมันต้องผมเลยยิงเข้า
อ่าอ่า
นี่บ่ามันจะเกิน
เอาจริง
ลูกเสาเลยดีกว่า
จริงๆอันนี้อันนี้
ไอ้ลูกสาวโชว์ลูกสาวโชว์
น้องครับอันนี้จริงๆนะพรุ่งนี้จะทำน้ำมันนะ น้ำนะพรุ่งนี้จะทำน้ำมันนะ เตรียมไว้แล้วบอกไอ้โจแล้วชุดข้าวสามจานนี้มาเยือนทั้งสนามเลย มีทั้งสนามเลย จริงจริงจริงๆนี่เขาเชียร์กันแล้วยังบอกเลยนะ
โอ้ยเหนื่อยสุดท้ายแล้ว
สัญญาเป็นสัญญา
สัญญาก็รู้สัญญาเป็นสัญญาว่า
เอ็กสู้มันไหนวะ
เธอจน
ดู ตบนไง ตบนอ่ะ
ไม่ไปนะ
เออไม่รู้ ข้างๆเหรอ ข้างๆนี่อะไรราศีอ่ะ
แดงอันนี้
ไปให้ของกินโจ๊กฮะ
เอามาอันนี้ลงปุ๊บอันนี้ขึ้นเอาขึ้นอันนี้ลงอันนี้ขึ้นต่ออีกที
จะพอดีอ่ะ
ปูน ปูนแล้วก็ปาก
เจอ
จาก สมอง สมองนั้นที่
เชื่อกู
ลอง